โลลิปอป.หลิงหลิง เดล เอศักดาคม
ถ้าไม่มีสปอนเซอร์เรามาไกลไม่ถึงสีเทพนะ
ใช่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณสปอนเซอร์อย่างยิ่ง
ขอขอบคุณ lollipop.lingling shop ค่ะ
Lollipop ลิงลิงช็อปนะฮะนำเข้าเครื่องสำอางของแท้จากเกาหลีและญี่ปุ่น 100% นะฮะและบอกเลยนะฮะว่าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสุขภาพดูแลความสวยความงามภายนอกและภายในนะฮะเข้าไปเลยพิมพ์ได้เลยใน Shopee Facebook Instagram เข้าไปพิมพ์คำว่า
อ๋อ
lollipop ลิงลิงครับผม
ขอขอบคุณเดลคอมดีคอมเดลคอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดลครับ
สถานการณ์แบบนี้โอ้โหมาอีกแล้วตัวเลขโควิดขึ้นมาอีกแล้ว
มันขึ้นทุกวัน
เพราะฉะนั้นนะฮะ work from home คอมต้องดีด้วยเขามี on-site service ก็คือไปซ่อมให้ถึงที่บ้านสูงสุด 3 ปีด้วยกันจอมอนิเตอร์มีเมาส์มีคีย์บอร์ดมีหูฟังหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆนะฮะ
ฮาร์ดแวร์ทั้งหมด
เข้าไปหาซื้อได้เลยนะที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณทั่วประเทศหรือสามารถซื้อออนไลน์ก็ได้ครับผม
ค่ะ
ขอขอบคุณเอศักดาคมครับผม
ศูนย์รวมพระเครื่องยุค 4.0 ฮะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนพระเครื่องเข้าสู่ตลาดออนไลน์แบบเต็มรูปแบบและเขามีอะไรครับประมูล
ประมูลชอบมาก
มันมากๆเลยพระดีพระเด่นพระดังลองเข้าไปดูนะฮะที่เพจเอศักดาคมครับผมระหว่างที่เราพูดถึงสปอนเซอร์กันอยู่เนี่ย
เอศักดาคม
คุณแอร์บอกว่าเฮ้ยตอนนี้มีการสื่อสารเข้ามาเต็มไปหมด
ค่ะ
คืออะไร
จะมีพญานาคีองค์นั้นแหละที่เราก่อนจะเปิดรายการเนี่ย
ครับ
แอร์ได้มีการจุดธูป
อ่าฮะ
ไปก่อน
ครับ
ซึ่งเขาก็บอกพี่ยาดาว่า
ว่า
อย่าแปลกใจไปเลยว่าทำไมถึงพบที่นี่ เพราะว่าคนนี้คือน้องสาว
เฮ้ย
พอหนูคุยกับพี่แอร์ว่าพี่แอร์พี่ผู้หญิงคนนี้ ต้องมีอะไรกับที่นี่ เพราะว่าก่อนหนูจะมาประมาณ 2-3 วันนะครับตอนนั้นคือฝันเห็นพี่คนนี้ในชุดนี้เลยนะชุดที่เป็นชุดแสกลูกไม้สีขาวแบบนี้เลยนะ
เอางี้ก่อนผมไม่อยากให้ทุกสิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมือนเราพูดแล้วให้พิยดาก็เชื่อเรื่องนี้เลย
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวคุณต้องค่อยๆพิสูจน์ให้ผมดูและ
อ่า
แน่นอน
พิสูจน์ให้พิยดาดูว่า
ค่ะ
ทำไมอยู่ๆคุณถึงมาทักพิยดาว่าเป็นน้องสาวอะไรอย่างนี้
อืม
พิยดาใจเย็นนะอย่าเพิ่งเชื่อเราอย่าเพิ่งเชื่อเราเสียงที่คุณได้ยินมาจากไหน
ข้างหลัง
ด้านนี้เหรอ
ค่ะ
ถ้าไปด้านนี้ผมจบเรื่องเลยนะ
ก็ไปด้านอื่นก่อนครับ
ไปด้านอื่นก่อนได้ไหม
ท่าน ก็ต้องบอกว่าเขาเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นยันจบเลยอะค่ะ
เหรอ
ให้เราฟังทั้งหมด
ถ้างั้นผมถามตรงนี้ก่อน เขาอยู่ข้ามฝั่งนู้น หรืออยู่ตรงฝั่งนี้
ตั้งแต่หน้าน้ำนี่ไปทั้งหมด
ก็
ทั้งหมดพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ผมถามงี้ว่า บางสิ่งบางอย่างอย่างอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณเห็นอย่างอื่นไหม หรือว่าถูกเคลียร์หมดแล้ว
ที่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
อ่า
ถามว่ามีไหม
เออ
มีแต่มันยังไม่ใช่เวลาปรากฏตัวของเขา
อ๋อเหรอ
คือเวลาปรากฏตัวของเขาเนี่ยคือเป็นเวลาที่พระอาจารย์จะต้องทำวัดหรือนั่งสมาธิเพื่อมารับส่วนบุญณตอนนั้น
อ่าฮะ
ซึ่งออฟก็บอกพี่แอร์ไปแล้วว่าเดี๋ยวพี่แอร์ลองดูนะเดี๋ยวดึกๆนะ
อ่า
ตอนพระอาจารย์นั่งสมาธิจะมีเปรตมารับส่วนบุญ อะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้ว
อ่าฮะ ซึ่งอันนี้กำลังจะบอกว่าเป็นพื้นที่ปกติที่เขา
ถูกต้อง
มีกันอยู่แล้วถูกป่ะใน
ก็คือวัดอ่ะ
พื้นที่เก่า
พื้นที่ อ่าฮะถ้างั้นอาจารย์เต้ ในส่วนตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าพื้นที่เนี้ยกำลังจะสร้างเป็นวัดใช่ไหมพี่ยดา
ครับ
ใช่ค่ะใช่
เราสร้างวัดได้ไหม
คือถ้าณจุดตรงที่เราอยู่ตรงเนี้ย
อ่า อ่า
ถ้าในมุมมองผมเนอะ
ครับความอาถรรพ์หรือสิ่งต่างๆทำเลที่ตั้ง
ผมไม่เห็นด้วยนะตรงนี้
อ่า
แต่ถ้าเป็นในฝั่งที่ตรงนู้นที่
อ๋อ ตรงกลางเกาะเลยใช่ไหมคะ
ตรงกลางเกาะแต่ว่าเราก็ต้องตัดพื้นที่ให้เป็นเกาะไปเลย
อืม
อ่าหมายถึงว่าตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นเกาะอยู่
ใช่เราอาจจะทำเป็นสะพานเชื่อมตอนนี้ที่มันเป็นพื้นดินอยู่อะ
ถูกไหมฮะ ครับ
ค่ะ
เราก็ขุดเป็นร่องน้ำไปเลย
อ่าฮะ
เป็นสะพานเชื่อมให้ตัดเป็นเกาะไปเลย
แล้วทำสะพานข้ามไป
อ๋
ใช่
อ่า
เพื่อให้เป็นแยกส่วนเป็น
อโอเค
เขาเรียกว่าเป็นเกาะเป็นฝ่ายสังฆาวาสพุทธวาสไปเลย
อ่าฮะ ทำไมอ่ะอ๋อฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งสังฆ
เป็นสังฆวาสไป
สังฆวาสไป
วาสได้อ่าฮะแต่ถ้า
เป็นกุฏิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ทางฝั่งนู้น
เกาะกลางก็เป็นพุทธวาสไป
อ่ะพิยดาเขาจะสร้างยังไง
คือจะสร้างเป็นอุโบสถแล้วก็ฝั่งนู้นในเกาะค่ะ
ฝั่งนู้น ถ้างั้นถูกแล้ว
อืม
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ถ้าสร้างฝั่งนู้นถูกอยู่แล้ว
แล้วก็ต้องตัดพื้นที่นี้
ตัดพื้นที่ดินด้านนี้
ใช่
ก็คือเหมือนให้มันเป็นเกาะลอยไปเลย
อ่าฮะ
ให้มันเกาะลอย
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะว่า
อืม เพราะว่าในการเชื่อมโยงตรงนี้อยู่เนี่ยมันอย่างที่บอกครับพอเราเชื่อมโยงปุ๊บมันก็ยังใช้พลังงานเดียวกัน
อ่า ก็คือทำให้เกิดการทะเลาะกัน
ใช่
ทำให้เกิดการ
ผิดศีล
ผิดศีล
ผิดศีลอย่างที่ว่าก็คือเมื่อถึงวันหนึ่งที่ทุกคนมาหนีร้อนมาพึ่งเย็น
อ่าฮะ
มันก็อาจจะเกิดในความเป็นมนุษย์อะเกิดขึ้นได้
ครับ อือหือ
รักโลภโกรธหลงเกิดขึ้นอันนี้ต้องระวังเราก็ต้องตัดพลังงานตรงนี้ออก
อืม อืม ครับผมอ่ะโอเคอันนี้พี่ดาลองดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ
คุณแอร์คุณออฟคุณสื่อสารอะไรได้อีกตอนนี้คือผมอยากรู้ว่าพื้นที่นี้ทำไมใครที่ครอบครองที่เป็นคนธรรมดาเนี่ย ถึงเสียชีวิตถึงมี
ไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริง สองไม่มีบารมีพอที่จะครอบครองแม้แต่กระทั่งจะดูแล
อืม
ฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนมือไป เพราะสถานที่นี้ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อ่าฮะ
และเป็นสถานที่ดั้งเดิม
ผมอันนี้ผมสงสัยมากเลยการที่จะครอบครองสถานที่ที่บอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทำไมถึงต้องฆ่าต้องแกล้งกัน
ไม่ได้ฆ่าต้องแกล้งกันคือมัน
ไม่เขาเร่ง
เร่งคือ
มันจะมีเขาเรียกว่าบาปเคราะห์สุภเคราะห์
อืม
ฝ่ายบาปเคราะห์มันก็จะเร่งผลให้คนที่มาครอบครองถ้าไม่ได้อยู่ในศีลธรรมหรือ มีบุญวาสนาที่ดีมันก็จะเร่งให้ตัวบาปเคราะห์เนี้ยทำงานได้ไวขึ้น
เห็นชัดเห็นผลชัดขึ้น
อ่า
แต่ถ้าสุภเคราะห์ก็คือใครที่สวดมนต์ไหว้พระถือศีลมีจิตอันเป็นกุศลก็จะเร่งให้ที่นั่นมันเจริญไวขึ้น
อ่า
เขาเรียกว่าฝ่ายบาปเคราะห์ทำงานฝ่ายสุภเคราะห์ก็ทำงาน
อ่าฮะ ครับ
ก็คือเป็นสถานที่ที่ทำกรรมดีหรือทำกรรมชั่วก็แล้วแต่
อ่า ครับ
มันจะเร่ง
มันจะส่งผลชัดเจนเหมือนแบบเป็น double คูณสองอ่ะเหมือนที่นี่คือเป็นที่ติดคลิของกรรมดีและกรรม
อ่าฮะ
อืม
ชั่ว
อ๋อ เพราะฉะนั้นคนที่ครอบครองเนี่ยมันมีเวของเขาอยู่แล้วที่เขา
อ่า
ต้องมาครอบครองและเกิดเหตุการณ์1 2 3 4ถูกไหมฮะมันเป็นแบบนั้นเอง
ใช่
ฟังท่านพูดไหม
ว่า
ท่านไม่ได้ฆ่า
ไม่ได้ทำ อืม
ใครพูด
ก็ เจ้าแม่นาคีนั่นแหละ
อืม
เหรอ
ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ทำใดๆ
ไม่ผมอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเจ้าแม่นาคีนะผมกำลังพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่คุณบอกว่าครอบครองพื้นที่นี้อยู่
ผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นผู้จองจำ
ผู้จองจำ
เจ้าแม่นาคีเรียกว่าเจ้าปู่
ใคร เอาละพี่ยาดา เจ้าปู่ เคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคย
เออเดี๋ยวนะ
ไม่มีใครรู้จัก เพราะมันเป็นระหว่างตัวท่าน กับเจ้าปู่
พี่ยาดาเหมือนมี
<laughs>
อะไรครับ
เห็นเป็นปู่ฤาษีอะค่ะ ปู่ฤาษีเนี่ย
แต่เป็นสายนาคราช
ใช่ค่ะ ท่านนาตะนาคราชอะไรนะคะ
ใช่อันนั้นคือท่านแปลงกายแต่จริงๆแล้วอ่ะท่านเป็นพญานาคที่องค์ใหญ่กว่า
อืม
ใหญ่กว่าใคร
ใหญ่กว่าเจ้าแม่นาคีองค์นี้ไง
แล้วเดี๋ยวนะผมกำลังงงว่า คนที่กักขัง
ท่านถูก
คือท่านเหรอ
ท่านทำโทษ
ก็ทำโทษเหมือนแบบลูกเหมือนอธิบายให้ชัดเจนเนาะพี่เจเหมือนลูกดื้ออะ
ผิดกฎเลยอ่ะ
ผิดกฎอะไรก็แล้วแต่
แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณได้ยินเนี่ยคือมีเสียงกรีดร้อง
คล้ายๆกัน โอ้โหก็องค์เจ้าแม่นาคีนี่แหละจนแอร์แทบบ้าเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
เพราะต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเสียง
เพราะว่า
นาคหรือนาคีที่กรีดร้องเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นเสียงที่แหลม แหลมแล้วแบบแหลมแล้วเสียดมันจะแค่นั้นเสียดเข้าหูอะ มันจะกระแทกแรงมาก
อันนี้คือทั้งร้องไห้ทั้งกรีดร้องคือแบบ เหมือนแบบ โศกเศร้าเสียใจ
อ่าฮะ
พลังมหาศาลมากในการทุกข์ทรมานในการจองจำ เพราะว่าท่าน จะบอกท่านไม่ได้ทำผิด ทั้งหมดก็ได้แต่ท่านเป็นผู้ยอมรับทั้งหมด
คราวนี้ผมได้ยินเรื่องของวังตารางคืออะไรครับพี่ยาดา
วังตารางก็เหมือนกับว่า ใครที่แบบทำความผิด ก็จะถูกจองจำที่คุกหรือตาราง
อันนี้ผมบอกก่อนนะวังตารางเนี่ยผมไม่รู้ว่าในอดีตมีหรือไม่มียังไงแต่สิ่งที่สัมผัสได้ เขาบอกว่าอยู่บริเวณนู้น
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปสื่อสารด้านนู้นกันไปครับ เอาละฮะบริเวณด้านหลังผมนะด้านนี้นะ ด้านนี้นะ
ค่ะ
ที่พี่ยาดาบอกว่าเป็น
วังตารางค่ะ
วังตาราง
ค่ะ
อ่ะคุณรู้สึกยังไง
ประตู
ประตู
ออก
แดน ประตูแดนคุกอะ
แม่นาคีเนี่ยพระแม่นาคีเนี่ยท่านได้บอกไหมว่าท่านถูกกักขังอยู่ที่นี่
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัวท่านเองอะ พบรักกับชายผู้หนึ่ง
อะไรครับมีใช่ไหมฮะ
มีค่ะมี
อ่ะต่อ
เจ้าปู่อะพิโรธ เจ้าปู่ไม่โอเคกับการที่จะ ผิดกฎพญานาคแบบนี้ตัวชายผู้นั้นเองอะ ก็ต้องบอกว่าหลงรักพญานาคีองค์นี้ด้วยเช่นกันตัวเจ้าพญานาคีองค์เนี้ย เขาเลือกที่จะ รับผิดชอบทั้งหมดแม้กระทั่งแทนน้องสาวเขา
แทนน้องสาวเขา
ใช่สามคนนี้จริงๆแล้วอะจะหนีไปเกิดแต่เจ้าปู่รู้ก่อน มีสองคนเนาะอ่ะมีพญานาคีมีผู้ชาย
ครับ
รักกัน
อ่าฮะ
แล้วตัวเจ้านาคีเองเนี่ยก็มีน้องสาว สามคนนี้เนี่ยรวมหัวกัน ว่าจะหนีไปเกิด
อ่า
ว่าจะไม่อยากอยู่เป็นนาคแล้ว
อ่าอ่า
อยากจะเปลี่ยนภพภูมิแล้ว
ครับ
แต่เจ้าปู่ดันรู้ทันตัวเขาตัวนาคีเองเนี่ย ก็เลยยินยอม ที่จะถูกลงโทษแต่เพียงผู้เดียว และยินยอมยอมรับผิดของอีกสองคน แต่อีกสองคนที่หนีออกไปได้เนี่ยเขาก็เห็นว่า คนรักเขาอะ ถูกจองจำตัวน้องสาวเอง ก็เห็นว่าพี่สาวอะถูกจองจำแล้วทรมานมาก
ครับ
แต่ด้วยสัจจะที่ให้เอาไว้ว่าในเมื่อพี่สาวอะยอมถูกทำโทษ จนขนาดนี้แล้วเนี่ย เขาก็ไม่อยากให้ พี่สาวอะถูกลงโทษเปล่า เขาก็เลยยอมหนีต่อไป ทั้งสองคนก็เลยภาวนาว่าถ้าชาติหน้าฉันใดมีจริง เขาจะอยู่ทำบุญ ในร่มกาสาวพักตร์เพื่อสร้างบุญกุศล และเขาจะกลับมาที่นี่ เพื่อทำบุญให้กับ เจ้าแม่นาคีองค์นี้และณวันหนึ่งถ้า ถึงในวาระที่เหมาะสม ก็จะมีผู้มีบุญ มาปลดปล่อย
อันนี้คือ
เขาร้องไห้
เกิดอะไรขึ้นพี่ยดา
ปลื้มปิติค่ะ
แล้วพี่ยดานี่คือ
จริงๆ
กำลังจะบอกพี่ยดาคือ
น้องสาว
น้องสาวเหรอ แล้วกำลังจะมาปลดปล่อยพื้นที่นี้เหรอ
พอจะมีบุญได้ปลดปล่อยพี่มั่งไหม
เขาปลดปล่อยตั้งแต่เราจุดธูปแล้ว
เป็นคนที่ชอบการทำบุญอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่พอเรามาเห็นสถานที่เรารู้สึกว่า เหมือนเราได้กลับบ้านเก่า
จริงเหรอ
แล้วเราแบบรู้สึกเย็นสบายแล้วก็เห็นความตั้งใจของพระอาจารย์
ครับ อ่าฮะ
ที่ท่านจะต่อยอดพระพุทธศาสนา เราก็ว่า ถ้าเรามีกำลังเราก็จะทำให้มันเต็มที่
อือฮึ
ก็อยากจะบอกพ่อปู่เหมือนกันไม่ว่าลูกจะหนีมาเกิดลูกก็ใช้กายสังขารนี้ทำบุญสุนทานต่อยอดพระพุทธศาสนาลูกก็น้อมถวายบุญกุศลให้พ่อปู่กับพระแม่นาคีศรีสุวรรณจันทรา
อือฮึ
พญานาคทุกท่านทุกพระองค์สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตทั้งหลายทั้งสามแดนโลกธาตุเทพผู้เป็นใหญ่ที่สถิตณสถานที่แห่งนี้บริเวณนี้สาธุ
พ่อปู่ว่าไง
เมตตาด้วยนะ
ท่านก็ปลดปล่อย
อ้าวแล้วตอนนี้พ่อปู่อยู่ในพื้นที่นี้เหรอ
ไม่ท่านจองจำคือท่านจองจำท่านมาเป็นบางเวลา
หมายถึงว่าท่านจองจำคือ
จองจำพญานาคีไงภาพที่เห็นแล้วกันเนาะ
อ่า
พญานาคีเนี่ยเศียรท่านคือเป็นแบบนี้ แล้วตัวท่านก็ขดไปอย่างนี้
ออกมานี่
แล้วนี่ก็คือหาง
อ่าฮะ
แล้วท่านอยู่จองจำแบบเนี้ยท่านบอกว่าเกือบ1,000 ปีอะแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยอย่างทรมาน
อ่า
นาคต้องดิ้นได้ถูกต้องปะเพราะท่านเป็นงู
อ่าฮะ
ท่านต้องเล่นน้ำได้ใช่ปะ
อ่าฮะ
ท่านได้แค่น้ำแต่ท่านดิ้นไม่ได้ทำบุญมาเท่าไหร่แล้วอะ แต่ทำไมอะไม่คิดจะสร้างโบสถ์ที่ไหนเท่ากับที่นี่ จำคำสัญญาของเราได้ไหม ไอ้จะร้องไห้พี่ไม่ไหวอะ
ไม่เป็นไรปล่อยมันออกมาเลยครับ
ท่านบอกว่า จำคำสัญญา ที่ให้ไปกับพี่ได้ไหม วันนี้ถึงเวลา ขอได้โปรด ช่วยสร้าง โบสถ์
โอ้
และองค์พี่
โอ้ย
แทนตัวด้วยเถิดณวันหนึ่ง เราจะได้กราบพระพร้อมกันอีก
สาธุ
ท่านพูดแค่นี้พี่
สาธุสาธุสาธุ ยาดาจะทำตามสัญญาที่เราได้สัญญากันยาดาจะทำให้มันเต็มที่ ขอให้ ท่านพี่เมตตาให้ยาดามีกำลังปัจจัยเงินสด มาสร้างโบสถ์แห่งนี้เพื่อต่อยอดพระพุทธศาสนาด้วยกันนะ
อันนี้คือเขาสื่อ
ใช่แต่ที่แอร์ร้องไห้เพราะว่าแอร์สงสารแล้วแบบ เรารับรู้ความรู้สึกเขาแล้วเสียงที่มันเข้ามาแบบมันเขาเรียกว่าอะไรพี่มันแทงเข้าไป ในใจเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังยอมรับผิดอยู่คนเดียว
ไม่เขาถูกปลดปล่อยแล้ว
อ่าฮะ
ใช่เขาถูกปลดปล่อยแล้วตั้งแต่ที่แอร์เดินเข้ามาที่แอร์บอกว่าแอร์ขอธูป108 ดอกจ้ะใช่ไหม
อ่าฮะ
คือแอร์ได้ยินเสียงเจ้าปู่พอมาจุดธูปเสร็จปุ๊บเนี่ยแอร์ปักเนาะ ฟ้าก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนแผ่นดินเปลี่ยน บริวารที่เฝ้าท่านมีทั้งนาคีนาคาที่เฝ้าท่านอยู่ก็ยืนตรงเนี้ย รับท่านกลับเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตจะไปตรงพื้นที่ที่อยู่ตรงที่เป็นเกาะด้านนู้นนะ
เกาะข้างใน
ไปอยู่ตรงจุดที่คุณแอร์ได้ทำพิธีเมื่อตอนที่มาถึง
เมื่อกลางวันตอนเย็น
นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปด้านนู้นกันไปครับไป